รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมกิจการเด็กและเยาวชน กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว
สวัสดีค่ะ พบกับรายการวัยอันตรายอย่าให้ตายก่อนโตกับนิรมนเมธีสุวกุลค่ะ เราจะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆที่อาจจะเป็นอันตรายกับเด็กๆนะคะ ว่าด้วยเรื่องการปกป้องเด็กโดยเฉพาะเด็กเล็ก ซึ่งอาจจะบาดเจ็บหรือเสียชีวิตโดยรู้เท่าไม่ถึงการ วันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอันตรายที่เกิดขึ้นในโรงเรียน ชื่อตอนจุดเสี่ยงค่ะ โรงเรียนเป็นสถานที่ซึ่งเด็กๆใช้ชีวิตอยู่เป็นเวลานาน วันหนึ่งวันหนึ่งหลายชั่วโมงเลยนะคะ ทั้งเรียนหนังสือวิ่งเล่นรอคุณพ่อคุณแม่กลับบ้าน บางคนก็เล่นกีฬาต่อหลังเลิกเรียนอีกด้วย อาจจะใช้ชีวิตวันหนึ่ง8 ถึง 10 ชั่วโมงเลยค่ะ โรงเรียนจึงควรเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับเด็กนะคะ แต่ว่าบ่อยครั้งมักจะเกิดเหตุการณ์ขึ้น และเป็นเรื่องราวของความสูญเสียที่ตามมาค่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราช อัฒจันทร์เชียร์กีฬาสีของโรงเรียนพังถล่มค่ะ ส่งผลให้เด็กนักเรียนได้รับบาดเจ็บถึง 23 คน ซึ่งคาดว่าอัฒจันทร์เชียร์อาจจะเก่า เมื่อมีเด็กขึ้นไปนั่งจำนวนมาก รับน้ำหนักไม่ไหวจึงพังลงมาค่ะ กรณีเช่นนี้นะคะเป็นหน้าที่ของครูผู้ดูแลผู้รับผิดชอบนะคะคืออัฒจันทร์เชียร์กีฬาเนี่ยปีหนึ่งที่จะรับน้ำหนักแบบเต็มที่จริงๆก็ช่วงกีฬาสีงานวันสำคัญซึ่งก่อนจะมีเหตุการณ์งานต่างๆเนี่ยควรจะมีการตรวจสอบความแข็งแรงก่อนนะคะเพื่อให้มั่นใจได้ว่าเด็กๆของเราจะปลอดภัยค่ะ เรื่องอุปกรณ์ชำรุดนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ยิ่งถ้าหากว่าเด็กๆมีพฤติกรรมเพิ่มขึ้นอย่างเช่นไปเล่นไปห้อยเป็นโหนก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่น่าสลดใจขึ้นได้ค่ะ เด็กอนุบาลอายุ 4 ขวบถูกป้ายเหล็กที่อยู่ภายในโรงเรียนล้มทับเสียชีวิตค่ะ กรณีนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสระบุรีผู้อำนวยการโรงเรียนชี้แจงว่าในช่วงพักกลางวันเด็กไปโหนป้ายเหล็กเล่นประกอบกับเสาผุอยู่แล้วเมื่อเด็กไปโหนจึงล้มลงมาทับเสียชีวิตกรณีเช่นนี้ก็จะต้องมีการคิดกันล่วงหน้านะคะผุแล้วอย่าปล่อยไว้อาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ค่ะ อีกกรณีที่ใกล้เคียงกันที่จังหวัดตากประตูเหล็กล้มทับเด็กอายุ 8 ขวบได้รับบาดเจ็บโดยเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นจากประตูชำรุดอยู่แล้วทางโรงเรียนยังไม่ได้ดำเนินการซ่อมแซมนำเชือกมาผูกเอาไว้ค่ะเด็กไปเล่นฟุตบอลบริเวณดังกล่าวคาดว่าเด็กน่าจะไปพิงประตูเชือกจึงขาดและล้มทับเด็กจนได้รับบาดเจ็บค่ะ ส่วนใหญ่อุปกรณ์ข้าวของต่างๆของโรงเรียนมักจะถูกใช้มานานมากเลยนะคะกว่าจะแทงบัญชีได้ว่าหมดอายุแล้วต้องมีการซ่อมแซมบางครั้งก็ต้องรองบประมาณบ้างอยู่ห่างไกลในชนบทก็ต้องรอคอยอะไรหลายๆอย่าง แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามค่ะเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ที่ต้องคอยดูแลจะสังเกตได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมักจะเกิดขึ้นกับเด็กอายุน้อยๆทั้งนั้นนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นไปก็4 ขวบบ้าง8 ขวบบ้างจึงเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่หรือผู้รู้ที่ต้องคอยดูแลให้ทุกสิ่งทุกอย่างแข็งแรงและปลอดภัยนะคะหลายๆ ครั้งอาจจะเกิดขึ้นจากความประมาทหรือว่าความไม่รู้ของเด็กๆค่ะ ที่จังหวัดสตูลเด็กนักเรียนชั้นป.5 ปีนออกมาเก็บของที่ระเบียงประกอบกับช่วงนั้นเป็นช่วงฝนตกทำให้ลื่นพลัดตกลงมาขาหักค่ะ เพราะความไม่รู้ถึงอันตรายของเด็กๆบางทีก็แยกไม่ออกว่าตรงไหนอันตรายหรือว่าแบบไหนจึงจะปลอดภัยจึงเป็นหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองนะคะต้องคอยบ่มสอนชี้ชวนแล้วก็ชวนคิดว่าถ้าเกิดเหตุแบบนี้ควรทำอย่างไรเกิดเหตุแบบนั้นควรทำอย่างไรบ้างค่ะนี่คือปัญหานะคะที่เราควรจะหลีกเลี่ยงแต่ว่ามีอีกหลายๆเรื่องซึ่งเด็กก็ไม่รู้ผู้ใหญ่ก็ไม่รู้ต้องอาศัยการเช็คเพื่อความปลอดภัยตลอดเวลาค่ะ อย่างเช่นที่จังหวัดอ่างทองค่ะ เด็กชายอายุ 10 ขวบ ถูกไฟดูดเสียชีวิต เกิดจากเด็กไปดื่มน้ำที่ตู้กดน้ำเย็นของโรงเรียน แต่ว่าตู้ดังกล่าวนั้นไม่ได้เสียบปลั๊กเอาไว้ เด็กจึงเดินไปเสียบปลั๊กแล้วกลับมากดน้ำดื่ม ใช้มือรอง ปรากฏว่าเกิดไฟรั่ว เด็กจึงถูกไฟดูดเสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะ ข้าวของอุปกรณ์ต่างๆล้วนแต่มีประโยชน์นะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามชำรุดหรืออันตราย นั่นแปลว่าต้องเก็บให้พ้นมือเด็ก หรือต้องมีการสื่อสารว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นอันตรายต้องห้าม หรือห้ามใช้ โรงเรียนเป็นพื้นที่ที่ควรจะปลอดภัยสำหรับเด็กๆนะคะ ผู้ใหญ่มีหน้าที่คอยดูแล และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ จะทำให้เด็กๆได้ใช้ชีวิตและเรียนรู้อย่างมีความสุขค่ะ
สร้างสุขสู่สังคม โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตรวจเยี่ยมบรรเทาความเดือดร้อนชาวบ้านจากสถานการณ์ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดอุทกภัยในหลายจังหวัด โดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยนำถุงยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภค และเงินสงเคราะห์ครอบครัวช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีฉุกเฉิน มามอบให้ประชาชนขอนแก่นและนครพนม จำนวนรวม 528 ราย มอบทุนการศึกษาเด็กนักเรียน ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ และมอบนโยบายการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัย และภัยพิบัติต่างๆ รวมทั้งเตรียมการเยียวยาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภายหลังน้ำลด โดยเฉพาะดูแลกลุ่มเด็กและผู้สูงอายุ
ในขั้นนี้เป็นการฟื้นฟูครับก็ได้ปรับงบประมาณส่วนหนึ่งที่มาช่วยพี่น้อง การฟื้นฟูการซ่อมบ้านนะครับการดูแลผู้สูงอายุผู้พิการนะครับเด็กนะครับ
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดแต่ละจังหวัดทำหน้าที่ให้คำปรึกษาจัดหางานให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม มีนักจิตวิทยาลงพื้นที่พูดคุยกับผู้สูงอายุ ช่วยฟื้นฟูคุณภาพชีวิตทางด้านร่างกายและจิตใจ
หมอมาบอกก็ว่า อาจจะนะแม่ เพราะว่าเราก็ยังไม่รับประกันนะว่าเขาอะไรมั่งเพราะว่า สมองมันเสียหายเยอะ
รายการวัยอันตรายอย่าให้ตายก่อนโตวันนี้จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการป้องกันภัยของเด็กๆที่อาจจะเกิดขึ้นในโรงเรียนนะคะวันนี้จะนำเสนอเรื่องราวของจุดเสี่ยงหรือจุดอันตรายซึ่งจะช่วยให้ผู้ใหญ่ทั้งหลายได้ช่วยกันตรวจสอบโรงเรียนของเราและทำให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเด็กวันนี้มีตัวอย่างหนึ่งค่ะเป็นตัวอย่างของเด็กวัย 8 ขวบเกิดอุบัติเหตุขึ้นในโรงเรียนและเป็นที่น่าเสียใจเป็นอย่างมากเพราะว่าบาดเจ็บหนักมากเลยทีเดียว
ตกจากอาคารชั้นที่3ของโรงเรียนนะคะ แล้วก็ให้ พ่อมากับยาย2คนมาพอดีก็เห็นลูกนอนอยู่ข้างล่างกับพื้นปูนนะคะ แล้วก็เลือดก็เต็มไปหมดเลยอะค่ะ แม่ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร แต่ก็คืออยากรู้มากกว่าว่าทำไมน้องถึงได้ตกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีใครคาดคิดว่า ภาพที่คุ้นตา การวิ่งเล่นกันของเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่ง กำลังจะดำเนินไปสู่เรื่องราวที่สุดสะเทือนใจ
ขึ้นรถโรงเรียนตามปกติอะค่ะ ส่งประมาณ 7 โมงเช้าอะค่ะ เขาโทรมาที่เบอร์พ่อเขาอะค่ะ ประมาณเที่ยงครึ่งเนาะพ่อป่ะ เที่ยงกว่าๆประมาณเที่ยงกว่าๆว่าน้องตกตึกชั้นที่3กู้ชีพเขาจะไปส่งที่โรงพยาบาลพอดี แล้วแม่ก็เลยตามไปทีหลัง ไปก็ไปเจอน้องเข้าเอ็กซเรย์อยู่อะค่ะ แล้วพอออกมาก็ หมดเลยทั้งเลือดทั้งเสื้อผงเสื้อผ้า พอแม่รู้ปุ๊บแม่ก็ไปถามพอดีผอ.เข้ามาด้วยแม่ก็เลยถามว่า สรุปว่าทำไมน้องถึงตกคำแรกที่แม่ถามเลยนะผอ.เขาก็เลยบอกว่า ไม่ทราบเหมือนกันเพราะตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาพักครูก็ทานข้าวเด็กก็ทานข้าวก็เลยไม่รู้ว่าน้องตกมาได้ยังไง เข้า ICU 30 กว่าวันนะจ๊ะ ตอนนั้นน้องไม่รู้เรื่องเลย 30 กว่าวัน แล้วก็พอออกจาก ICU ก็ไปนอนห้องพักฟื้น 10 กว่าวัน เบ็ดเสร็จก็เกือบ 50 วันนะคะ แขนขานะปกติมีแต่หัวเนี่ยหัวคือบวมบวมแล้วทีนี้หมอต้อง เจาะ ไอ้ทางเนี้ยแล้วใส่สายที่ว่าเช็คความดันกะโหลกตลอด แล้วก็ต้องเย็บแม็กตรงหน้าผากเพราะว่ากะโหลกมันจะคอยแยะออก หมอมาบอกก็ว่า อาจจะนะแม่เพราะว่าเราก็ยังไม่รับประกันนะว่าเขาอะไรมั่งเพราะว่า สมองมันเสียหายเยอะ
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นยังไม่ถึงครึ่งปีเลยนะคะ คือเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนี่เอง แต่ว่าน้องเขาจะต้องเข้าโรงพยาบาลออกโรงพยาบาลอยู่เป็นประจำเลย มาถึงณวันนี้แล้วยังไม่สามารถจะระบุได้เลยนะคะว่าอาการจะดีขึ้นอีกมากน้อยเพียงไร หรือว่าจะสามารถกลับมาพัฒนาดูแลตนเองได้แค่ไหนค่ะ
บทบาทพมจ.ในวันนั้นน่ะนะคะเราลงไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล แล้วก็จะเป็นเรื่องการประสานงานประสานกับตำรวจประสานกับทางโรงเรียนว่ามันเกิดเหตุอะไรยังไงแล้วก็ประสานกับนักสังคมสงเคราะห์ของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะคะ ก็ได้เห็นสภาพน้องว่าจะต้องรักษาอะไรยังไง
เหตุที่เกิดเพียงชั่วพริบตา เด็กหญิงต้องสูญเสียความสามารถในการช่วยเหลือตัวเองไป แทบจะทั้งหมด
วันที่แม่ถามครั้งแรกเลยอ่ะ บอกว่าหมอลูกจะมาเหมือนเดิมไหม หมอก็จะบอกว่า เรารับให้ ไม่ได้นะว่าเขาจะมาขนาดไหนแต่ชีวิตเนี่ยเขารอดแล้วล่ะ
อืม
ออกกำลังกายเหรอลูก
ออกกำลังกาย
คือแม่ต้องทำพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขาอย่างน้อยน่ะคือเดินได้ก็ยังดีอ่ะคือเขายังไม่ถึงรู้เรื่อง 100% แต่อย่างน้อยเราก็พยายามทำให้เขาแบบ เหมือนคนปกติให้ได้อะไรประมาณนี้
เราไปเยี่ยมพูดคุยอาการตอบรับเนี่ยก็คือเรียกว่าถ้าทางการตอบรับเนี่ย 100% เพียงแต่ว่าการช่วยเหลือตัวเองเนี่ยอาจจะยังไม่แข็งแรงนักนะคะนั่นแหละค่ะก็คือเราไปเยี่ยมให้กำลังใจทั้งตัวน้องเองทั้งครอบครัว
เด็กอายุ8 ขวบอย่างเงี้ย เขาจะไปรู้ได้ไงว่าอันไหนอันตรายอันไหนไม่อันตรายอันไหนที่ว่าพลั้งเผลอไปได้ครูก็อาจจะแบบหาแนวทางที่ว่าไม่ให้เกิดจาก อะไรเหตุการณ์กับเด็กนักเรียนเยอะเห็นข่าวออกมาแต่ละอย่างนี่เด็กไปตกบ่อน้ำตายมั่งอะไรมั่งมันเยอะ แล้วลูกเราเองก็มีคนเดียวก็ไม่อยากให้เกิดกับ ไอ้เด็กอื่นอีกเนาะพูดถึงว่ามันก็ยังว่าแหละ ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกแต่อันไหนที่ว่า พอป้องกันได้ก็อยากให้ป้องกัน
นับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ขึ้นในเดือนมีนาคม 2560 ตอนนี้น้องก็มีพัฒนาการทีละนิดทีละนิดนะคะ แต่ว่าก็ต้องให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่และตัวเด็กเองด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เราต้องคิดนะคะว่า เหตุการณ์ต่างๆนั้นผู้ใหญ่มีส่วนในการช่วยเหลือดูแลอย่างไรบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจุดเสี่ยงอันตราย ซึ่งควรจะมีการสำรวจดูว่าในแต่ละโรงเรียนนั้นมีจุดไหนเป็นจุดเสี่ยงและจะป้องกันอย่างไรบ้างอีกสักครู่เราจะมาดูกันว่าในพื้นที่ต่างๆของโรงเรียนผู้เกี่ยวข้องควรจะเน้นไปที่ไหนอย่างไรเพื่อป้องกันเหตุค่ะ
สร้างสุขสู่สังคม โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมกิจการเด็กและเยาวชน
ปัจจุบันภัยออนไลน์มีหลากหลายรูปแบบ เป็นอันตรายที่เข้าถึงเด็กเยาวชนได้ง่าย และมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ กรมกิจการเด็กและเยาวชน จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ การทำแผนส่งเสริมและปกป้องคุ้มครองเด็กและเยาวชน ในการใช้สื่อออนไลน์ พุทธศักราช 2560 ถึง 2564 ส่งเสริมให้เกิดความรู้เท่าทันในการใช้สื่อออนไลน์ ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของการล่อลวง หรือไม่ใช้สื่อออนไลน์ไปในทางที่จะสร้างความเสียหายให้กับทั้งตนเองและบุคคลอื่น
องค์ความรู้เพราะเราคิดว่าสื่อบุคคลน่าจะเป็น keyword ที่ดีที่สุดในการที่จะทำให้องค์ความรู้เนี่ยไปถึงเด็กและเยาวชนโดยตรงได้เร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพ
การทำแผนปฏิบัติการได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่าย มีสภาเด็กและเยาวชน ภาครัฐ ภาคประชาสังคม เพื่อให้เด็กและเยาวชนรู้เท่าทัน ไม่ตกเป็นเหยื่อในโลกออนไลน์
10 จุดเฝ้าระวังอุบัติเหตุในรั้วโรงเรียน
โรงเรียนเป็นสถานที่ที่เด็กๆต้องใช้ชีวิตแต่ละวันยาวนานหลายชั่วโมง ก็เหมือนผู้ใหญ่ต้องไปทำงานวันละ8ชั่วโมง เด็กๆก็อยู่โรงเรียนในเวลาประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นที่โรงเรียนเนี่ยควรจะมีความปลอดภัยในชีวิตค่ะ จะทำให้เด็กๆสามารถใช้ชีวิตได้โดยไม่เกิดอันตราย การป้องกันภัยในโรงเรียนนั้นมีเหตุปัจจัยหลายเรื่องนะคะ เรื่องแรกเลยต้องมีความรู้ความเข้าใจ จะได้ช่วยกันป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายขึ้นในโรงเรียนอีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องให้ความสำคัญค่ะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีการดำเนินการตรวจสอบเช็คจุดเสี่ยงต่างๆ และลงมือป้องกันแก้ไขปัญหาเด็กๆจะได้ไม่ตายก่อนโตค่ะ
ลักษณะของอุบัติเหตุในโรงเรียน การพลัดตก หกล้ม ลื่นล้ม เช่นการพลัดตกจากที่สูง บันได ระเบียง หรือตกหลุมบริเวณสนาม การชนหรือปะทะ เช่นวิ่งชนกันเอง วิ่งชนวัตถุ เช่นเสา ผนัง โต๊ะเก้าอี้ การถูกของแหลม ของมีคม เช่นถูกมีดบาด เศษแก้ว เศษไม้ การได้รับอุบัติเหตุจากเครื่องมือ เครื่องใช้และอุปกรณ์ที่ชำรุด เช่นประตูหน้าต่าง ป้าย การได้รับอุบัติเหตุจากไฟฟ้า เช่นไฟช็อต ไฟไหม้
ท่านผู้ชมคะเคยมีการศึกษาจากกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยค่ะเขามีรายงานออกมาเลยนะคะว่าในโรงเรียนแต่ละโรงนั้นมีจุดเสี่ยงประมาณ10จุดซึ่งอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นและทำให้เด็กเสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บได้ตลอดเวลา10จุดนั้นคือที่ไหนบ้างถ้าทายไม่ได้นึกไม่ออกติดตามค่ะ
10 จุดเฝ้าระวังอุบัติเหตุในรั้วโรงเรียน 1. สนามเด็กเล่น ทั้งจากสภาพสนามและอุปกรณ์ที่ชำรุด 2. โต๊ะเก้าอี้มีสภาพไม่แข็งแรง มีตะปูยื่นออกมา 3. สระน้ำหรือบ่อน้ำ ถ้าโรงเรียนมีสระน้ำหรือบ่อน้ำ ควรทำรั้วกั้นรอบบ่อน้ำและติดตั้งป้ายเตือนอันตราย 4. อาคารเรียนมีความสูงมากกว่า 2 ชั้น ควรมีลูกกรงเหล็กปิดระเบียง เพื่อป้องกันเด็กปีนและพลัดตก 5. ตู้น้ำดื่มหรือแท้งน้ำ ใช้แก้วรองน้ำจากตู้น้ำดื่ม ห้ามดูดน้ำจากก๊อกโดยตรง เพราะหากมีกระแสไฟรั่วอาจจะถูกดูดได้ 6. สนามกีฬา ตรวจสอบสภาพสนามอยู่เสมอ ไม่ให้มีของมีคมตกอยู่ หรือมีหลุมบ่อที่ทำให้สะดุดได้ 7. อาคารที่กำลังก่อสร้างควรมีรั้วกั้น พร้อมกับติดป้ายไม่ให้เด็กเข้าไป 8. บันได ไม่ให้วิ่งเล่นบริเวณบันได 9. เครื่องใช้ไฟฟ้าโดยเฉพาะปลั๊กไฟ หมั่นตรวจสอบให้อยู่ในสภาพใช้งานและติดตั้งสายดิน 10. ประตูโรงเรียน ควรตรวจสอบว่าอยู่ในสภาพมั่นคงแข็งแรง ทั้งตัวราง ล้อเลื่อน น็อตยึด ไม่ให้เด็กปีนป่าย เพื่อป้องกันการพลัดตกหรือถูกประตูทับ
หากเราช่วยกันเฝ้าระวังกันมากขึ้น อบรมบ่มสอน ชี้ชวนให้เด็กรู้จักคิดตรงไหนที่อาจจะมีอันตราย ตรงไหนที่ปลอดภัย อะไรที่ควรจะเล่น หรือว่าอะไรที่เสี่ยงเกินไป ถ้าหากว่าทำแบบนี้แล้ว อันตรายก็จะลดลง แต่ว่าภาระหน้าที่ของผู้ใหญ่ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือ ลองดูว่าจุดเสี่ยงต่างๆที่เสนอไปแล้วนี้มีตรงไหนบ้างที่ต้องรีบแก้ไขโดยเร็ว เนื่องจากว่าบางครั้งความนิ่งนอนใจเป็นที่มาของอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเด็กๆค่ะ พบกับรายการวัยอันตรายอย่าให้ตายก่อนโต วันอาทิตย์หน้านะคะ มาร่วมกันปกป้องเด็กๆให้พ้นจากอันตรายด้วยกัน สวัสดีค่ะ